มา camping
สวัสดีค่ะ มา camping วันนี้นะคะ จะพาไปเที่ยวงาน แคมปิ้งแอนด์ปินิคแฟร์ ค่ะ นี่เลยนะคะ ซึ่งงานนี้จะจัดขึ้นที่ kintex นะคะ กับเกาหลีใต้ บอกเลยว่า kintex เนี่ยจะลักษณะคล้ายๆกับเมืองทองธานีหรือว่าไบเทคบางนาบ้านเรานั่นเองนะคะ จะมีงานจัดแฟร์แบบนี้บ่อยๆนะคะ ครั้งนี้จัดเรื่องของการแคมปิ้ง ใครที่เป็นคนรักแคมปิ้งนะคะ ต้องมางานนี้เลยนะคะ อ่ะ มาที่โซนแรกกันก่อนดีกว่า โซนนี้จะเป็นโซนของรถลากนั่นเองนะคะ เปิดออกมาก็เป็นเต็นท์แบบนี้เลย โอ้โห ดีมากเลยเนาะ เห็นไหม โซนที่สองค่ะ เป็นโซนของเต็นท์นั่นเองนะคะ มีทั้งเต็นท์เล็ก เต็นท์ใหญ่ มีลักษณะหลายรูปแบบเลยนะคะ เลือกได้หลายราคา มีตั้งแต่แสนวอนจนถึงหลายๆล้านวอนเลยทีเดียวนะคะ หลากหลายสีด้วยนะคะ มีทั้งเต็นท์ติดรถหรือว่าเต็นท์แยกออกไปนะคะ หลายแบบเลย และนี่ก็เป็นเต็นท์พิเศษไหมคะ ลักษณะมันเหมือนแหว่งไป มันคืออะไร เดี๋ยวพาไปดูด้านในค่ะ ด้านในมันจะเป็นอะไรเอ่ย ลองดู นี่ค่ะ มันเป็นที่นอนค่ะนะคะ อ๋อ แล้วก็ไม่ต้องนอนพื้นด้วย หรือจะเป็นเต็นท์เล็กขนาดมินิสำหรับใครที่อยากจะ backpack ก็ได้นะคะ มีเต็นท์เยอะมากมายเลยนะคะ วันนี้กะว่าจะสอยสักอัน แต่ว่าไม่มีเงิน <chuckles> อ่ะ มาดูของโซนของโต๊ะบ้างดีกว่า ปกติเราไปแคมป์ เอาว่าสมัยเรียนเนตรนารีเนาะ เราไม่เคยคิดเลยว่าการเข้าแคมป์มันจะมีอุปกรณ์น่ารักน่ารักแบบนี้ ดูดิ โต๊ะอะไรเอ่ย น่ารักมาก และนี่อยากได้มาก แต่ไม่มีเงิน มันคือ เต็นท์ผ้าค่ะ ไฮโซหรูหราหมาเห่ามาก อยากได้สุดใจ แพงแสนแพงค่ะ ไม่มีเงินนะคะ ช่วยกัน ซับสไครบ์ กันหน่อย จะได้มีเงินมารีวิวให้ดูนะคะว่าเต็นท์แบบนี้ใช้ยังไง แล้วก็ดียังไงเนาะ เห็นแล้วก็แหมอยากได้ อ่ะ อุปกรณ์ต่างๆที่บอกค่ะ โต๊ะ แล้วก็ชั้นวางของ เฮ้ย ไปแคมปิ้งต้องมีโต๊ะแบบนี้ด้วยเหรอ แต่มันดีมากเลยนะคะ โต๊ะแบบนี้จัดวาง เอ่อ ของได้เป็นระเบียบเรียบร้อย ราคาก็ไม่เบาจ้ะ สองสามแสน <chuckles> หลายหมื่นเลยทีเดียวนะคะ อ่ะ โต๊ะพับแบบนี้ก็น่ารักนะคะ นี่เลย เป็นลายสีสัน อันนี้ สอง สองหมื่นห้า นะคะ หก หกหมื่นก็มีนะคะ ก็มีลักษณะตั้งแต่พัน สองพัน ยันแพงๆแล้วก็มีค่ะ อันนี้เป็น เอ่อ เรียกว่าเป็นกล่องนะคะ ที่ทำเป็นโต๊ะได้ อ่า มาโซนทำอาหารจ้า แก๊สเกิร์ด นี่โคมไฟก็จะจะน่ารักไปไหนเนี่ย บอกเลยค่ะ คนเกาหลีเนี่ย การไปแคมปิ้งต้องน่ารักนะคะ อ่า มาโซนทำอาหารจ้า อันนี้ขาดไม่ได้ ไปแคมปิ้งต้องกินอาหารเนาะ มีทั้งแก๊สพกพา เป็นแก๊สแบบใหญ่ๆ ทำอาหารเยอะๆก็มี แก๊สน่ารัก จุมุจุมิ ตะมุตะมิก็มี โอ้โห น่ารักไฟเฟย เฮ้ย คือบอกเลยใครมางานนี้นะ คนรักการ camping เนี่ยมันช่างถูกใจดูสิ แต่ละอย่างเนี่ยมันน่ารักอะ ตะมุตะมิมากเลยอะ ชอบค่ะ วันนี้ก็ได้หลายอย่างติดกลับบ้านมานะคะ แล้วก็งานนี้เขามีแจกของฟรีด้วยนะคะ หลายอย่างเลยแค่กด Subscribe หรือว่ากดติดตามเขาก็จะให้ของเล็กๆน้อยๆเป็นของฝากนะคะ อ่ะ โซนสุดท้ายค่ะ อันนี้เดินให้เหนื่อยเลย เพราะว่ามันเป็นจิปาถะมาก ไม่ว่าจะเป็นแก้ว หม้อ ไห เออ นะคะ เนี่ย อุปกรณ์ตกแต่งอะไรเอ่ย โอ๊ย เอาลูกเอาเด็กเล็กแดงมาวิ่งกันสนุกเลยค่ะ เนี่ยค่ะ ก็แบบนี้เป็นชั้นวางได้ด้วยนะคะ คือดีงามอะ คนเกาหลีเขาไม่ได้เข้า camping แค่วันสองวันนะ บางคนอยู่เป็นเดือนก็มีค่ะนะคะ อุปกรณ์พวกนี้ ต้องจำเป็นมากๆ อันนี้เครื่องทำความร้อนนะคะ แบบอุ่นๆ พัดลมร้อน อืม สายไฟ จริงๆมี เอ่อ บูธของสายไฟด้วยนะคะ ที่แบบสายไฟทั้งบูธเลย น่ารักหมดเลยนะคะ อุปกรณ์ตกแต่งเยอะแยะมากมาย อะ รวมไปถึงกล้องค่ะ เพราะว่าอะไร สายยูทูบไป camping ต้องทำยูทูบเหมือนเจ้เอง นะคะ นะคะ อุปกรณ์ต่างๆ อะ เดี๋ยวเราปล่อยให้ดูอุปกรณ์ต่างๆโดยรอบแล้วกัน แบบนี้เลย และโซนสุดท้ายจ้ะ มันคือรถบ้าน อันนี้ก็คืออยากได้เหมือนกัน แต่อย่างที่บอกค่ะ ยังเก็บตังค์ไม่ได้ น่ารักมากนะคะ นี่เลยเห็นไหม อุปกรณ์ที่ตกแต่งรถบ้าน สวย ดีอะ รถบ้านอะ อยากได้อะ จริงๆบอกเลยใครไปงานนี้นะคะ เสียตังค์แน่นอนนะคะ เพราะมันอะไรก็ดีไปหมดเลยนะคะ อุปกรณ์ต่างๆ นี่เล เป็นรถของเจ้เอง อ่ะ ไม่ใช่ ลักษณะคล้ายๆนะคะ อยากแต่งเลแบบนี้บ้างเนาะ เดี๋ยวเก็บตังค์ก่อน เห็นไหม เขาดัดแปลงเอารถมาเป็นทำเป็นรถบ้าน ดีมากเลยอะ วันนี้ขอจบแค่นี้ก่อนละกัน เดี๋ยวครั้งหน้าพาไปเที่ยวไหนอีก ติดตามนะคะ ยังไง Subscribe กันด้วยนะคะ ฝากนิดนึงนะคะ กดไลค์ บ๊ายบาย